สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายสู่ผู้สุคนนะจ๊ะเด้อ มาเจอกับข่อยอีกแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ปูนาไทยในต่างแดนเด้อจ้ะเด้อ อยู่ฟลอริดาอเมริกาจ้า มื้อนี้สิพาฮับอันพาสามีบ่แม่นสิพาสามีสามีสิพาไปหาซื้อไม้พี่น้อง ไม้ข่อยเบิด ไม้สุมไฟเบิดพี่น้องสุมหลายจนเบิดค่ะ ก็เลยจะไปหาซื้อไม้จ้า ไปหาซื้อไม้มาสุมไฟมื้อนี้อากาศ อากาศเย็นพี่น้อง อากาศเย็น อันประมาณประมาณสิบองศาเด้อพี่น้องมื้อนี้แต่ว่าหนาวหนาวสำหรับคนฟลอริดาเด้อจ้า เราเป็นคนฟลอริดาเพราะว่าอากาศเราเราเคยอยู่แต่อ่าอากาศอุ่นๆ อากาศร้อนๆมาเจออากาศเย็นแล้ว หนาวค่ะพี่น้องหนาวก็เลยสิพากันไปหาซื้อไม้จ้า อันฮ้อนก็ฮ้อนพี่น้อง แต่ว่าถ้ามันหนาวก็หนาวไวไวคันว่าอากาศสิหนาวเพิ่นก็หนาวปั๊บโลดพี่น้องเพิ่นบ่ได้เตือนเด้พี่น้องเนาะฝนฟ้าอากาศเนาะพี่น้องเนาะอัน ถ้าคุณสามีอยู่จ้า เพิ่นนั่นบ่ไหวดอกเพิ่นช้าก็เลยฟ้านี่ก็เลยเอาเวลานั่นที่ทุกวินาทีมีค่านั่นมาอั่น ถ่ายคลิป มาส่งเจ้านายจ้า บรรยากาศเด้อจ้าเด้อบรรยากาศอยู่หมู่บ้านข่อยเด้อจ้ะพี่น้อง หมู่บ้านข่อยมื้อนี้ก็ อันเป็นวันอาทิตย์เนาะคนเขาเจ้าก็บ่ค่อยออกจากบ้านปานใดเพราะว่าอากาศมันมันหนาวผู้ใดเขาก็อยู่บ้าน นี่ย่างออกมาจั่งซี้พี่น้องจ๋าเขาเจ้าอันสุมไฟเตาผิงพี่น้องกลิ่นกลิ่นนี่โอ้ยหอมอบอวลพี่น้องกลิ่นเตาผิงค่ะ <laughs> เอาค่ะมาสามีออกมาแล้วพี่น้องเดี๋ยวจะพาออกเดินทาง ไปหาซื้อไม้กันเนาะจ้ะเนาะ
พอมาถึงนะคะเพื่อนๆ ปูนากับสามีก็แยกทางกันค่ะ สามีก็เข้าไปจ่ายเงินนะคะเพื่อนๆ ส่วนปูนาก็เข้าสวนค่ะ เพราะว่าสถานที่นี้นะคะเขาขายเครื่องอุปกรณ์การก่อสร้างแล้วก็พวกเนอร์เซอรี่ด้วยนะคะ ปูนาชอบมากนะคะ มีทุกอย่างนะคะเพื่อนๆ ถ้ามาที่นี่นะพันไม้ต่างๆ คุณสามารถซื้อได้นะคะ เพราะช่วงนี้เป็นฤดูที่ ปลูกต้นไม้และพืชผักนะคะเพื่อนๆที่ฟลอริดานะคะเพื่อนๆเยอะมากนะคะ จะเอาพันไม้แบบไหนมีทุกอย่างเมื่อกี้นี้ปูนาเจอกับ ฝรั่งนะคะ หรือบักซีดาบ้านเฮาเด้อพี่น้องลูกบักย้ายแล้วก็นี่คือลูกพลัม ลูกพลัมญี่ปุ่นนะคะเพื่อนๆปูนาชอบมากนะคะ เพื่อนๆมาดูนะคะ แล้วก็ดงดอกไม้นี่โอ้โห ดอกไม้นี่งามเพื่อนๆปูนาเห็นดอกไม้ไม่ได้แล้วค่ะเพื่อนๆโอ้โห หัวใจสลายค่ะ ถ้าเจอดอกไม้นี่ชอบมากเป็นคนที่ชอบสวนชอบดอกไม้ชอบบรรยากาศนะคะธรรมชาตินะคะเพื่อนๆปูนาก็เดินดูรอบๆค่ะ ระหว่างนั้นคุณสามีก็ไปซื้อฟืนนะคะเพื่อนๆปูนาก็เดินดูสวนอยู่ข้างนอกค่ะเพื่อนๆ อันนี้คือพืชพันธุ์ที่พวกมะเขือพวกพริกพวกพืชพันธุ์ต่างๆ สามารถเลือกซื้อได้นะคะเพื่อนๆ เพราะช่วงนี้เป็นช่วงที่เหมาะแก่การเพาะปลูกในรัฐฟลอริดาค่ะ ช่วงนี้อากาศดีนะคะ ปลูกพวกผักหน้าหนาวหรือว่าพวกพริกพวกมะเขือเนี่ยจะดีมากนะคะ ตอนนี้นะคะ อากาศดีมากนะคะเพื่อนๆ อันนี้คือฟืนนะคะที่เขาเอามาขายนะคะเพื่อนๆ มัดหนึ่งก็จะตกอยู่ที่ประมาณ สิบ กว่าเหรียญนะคะ ประมาณ สิบ สิบเอ็ด เหรียญนะคะ แล้วก็มัดเล็กๆนี่ก็จะประมาณอยู่ที่ แปด เหรียญนะคะ เราสามารถตัวนี้นะคะจะอยู่ประมาณ สิบเอ็ด เหรียญนะคะเพื่อนๆก็แล้วแต่ขนาดของไม้นะคะ เนี่ยค่ะปูนากับสามีสามีเขาซื้อมา สาม แพ็ค
Yeah, I'm ready to work.
Okay.
โอเคค่ะเพื่อนๆเราไปซื้อไม้มาแล้วนะคะ ตอนไป โอ้
Oh, we're gonna have a fire.
we got the fire today. We got the wood to make the fire today. ตอนตอนไปซื้อไม้นะเสียงเพลงดังมากก็เลยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เปิดนะคะนี่ค่ะเพื่อนๆไม้เนี่ยอ่าอยู่ที่ สิบเอ็ด เหรียญนะ ถุงละ สิบเอ็ด เหรียญค่ะเพื่อนๆ
Good fire. Good wood.
Good fire.
Yeah.
แล้ววันนี้เราก็จะสุมไฟกันค่ะ อากาศเย็นค่ะ
Got starters too, so we're golden.
เพื่อนๆ เดี๋ยวสิจี้ขอจี้พี่น้อง เราจะไปสุมไฟกันนะคะ Good wood นะ
Take inside.
โอเค เดี๋ยวเราจะไป take เราจะไป นี่ค่ะเราจะ
I bet it works like a champ, but
เราจะสุมไฟกันนะเพื่อนๆ
nobody wants it.
อันนี้คือเตาเตาผิงค่ะเพื่อนๆค่ะ เราจะทำการ
I gotta open the how you doing here.
จุด ไฟ กันค่ะ
Oh.
เดี๋ยวรอคุณสามีนะคะ มาสุมไฟเพื่อนๆก็จุดเตาผิงเรียบร้อยแล้วค่ะ
นี่ค่ะเพื่อน
โอ้ย พี่น้องอบอุ่นทั่วบ้านเลยย่างไปหม่องใดก็มีแต่อันกลิ่นกลิ่นไม้พี่น้องหอม แล้วก็อุ่นแบบพี่น้อง อุ่นทั้งอก อุ่นทั้งใจกับพี่น้องนี่แหละค่ะพี่น้อง อบอุ่นหลายก็มาฝากมาต้อนพี่น้องเด้อจ้ะเด้อขอบคุณหลาย ๆ ทุกกำลังใจทุกสนับสนุน เพื่อนอยู่เมืองไทยก็ขอให้เป็นวันจันทร์ที่สดใสนะคะ เพื่อนๆที่ยุโรปนะคะ ตอนนี้ก็คงจะนอนหลับฝันดีนะคะ แล้วก็เพื่อนๆอยู่ฝั่งออสเตรเลียก็ตื่นขึ้นมาแล้วก็ขอให้เป็นวันจันทร์นะคะ ที่อบอุ่นและสดใสขอให้เพื่อนๆเฮงๆรวยๆ ส่วนเพื่อนๆอยู่อเมริกาก็ขอให้เป็นตอนเย็นที่มีความสุขนะคะ อยู่กับครอบครัวนะคะ แล้วก็นอนหลับฝันดีอยู่ดีมีแฮงกันสุผู้สุคนได้จ้ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยจ้ะพี่น้องเด้อ สวัสดีจ้า